เอาละครับทีนี้เราอยู่ในแมป grimoires era นะครับ ถ้าเกิดอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
อันนี้อะไรอะสุ่มเผ่า นี่ผมเป็นเผ่า human มนุษย์ สุ่มเลยละกัน human เดี๋ยวก่อนเลือกเข้าเกมผมเลือกสุ่มเผ่าไปได้ก่อนโอเคเผ่าแคระ เอาเผ่าแคระแล้วกัน play แล้วเข้ามาในเกมแล้วนะตั้งถามก่อน อุ้ย อันนี้ผมดู grimoire มาบ้างนิดนึงนะครับแต่ไม่ค่อยเข้าใจ grimoire มาก อันนี้อะไรอ่ะ กด Q slash เหรอ เล่นในมือถือ เออใช่ด้วย โอเค โอเคเราทำดีมาก โอเคนะ เอ่อก็ก่อนจะเข้าเรียนก็ขอขอพูดนิดนึงนะครับ ก็สวัสดีครับสำหรับผู้ชมที่เข้ามาดูผมนะครับผมช่าง teammytack นะครับ นะผมก็ลองมาเปลี่ยน map นั่นลองแบบนี้บ้างนะ อุ้ย map อะไรวะ มีชิปล็อก แล้วเราจะฟาร์มยังไงเนี่ย นี่หมัด ว่าจะมี skill ด้วย ต้องมีห้าสิบโอเค ก็น่าจะไป up level นี่อะไรอ่ะ สมดู ไม่รู้ มีชาร์จ mana โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะไปหาที่ที่ไว้ฟาร์มก่อน เราไม่มี grimoire ไม่จนอันนี้ใช่ปะ ใช้เลเวลหนึ่ง โอเคช่วยจากไม่นะ เขาไม่ต้องการให้เราช่วยเหลือ เรารับ quest ไปเลย นะ ที่แต่ตัวละครดีอยู่นะเอฟเฟกต์วิ่งกระโดดเสียงดีนะ นี่ตานี่หาคีป่ะเนี่ยไม่ใช่ บาร์ cover นี่เลยดูดูดู สการต่างผม เว้ย ไหวไหวอยู่ไหวอยู่ โอ้ยโอ้ย รู้สึกแปลก แป๊บนึงเสียงเสียงในเกมผม bug ปิดเสียงก่อน โอเค เดี๋ยวสักครู่นะครับตอนนี้มันยังไม่มีเสียงแต่ก็ช่างไปก่อน ก็สู้กันไปตอนนี้เวลขึ้นแล้วนะเดี๋ยวขอ up level ก่อนแป๊บนึง ไม่ใช่ up stat ก่อน อ่าสีแดงให้เดาเป็นค่าหมัดสี เขียวเลือด อ่านี้ mana grimoire up หมัดก่อนเลย up เลือด โอเค พร้อมแล้ว ป้าป้าตีแรงขึ้นเอาตีหก damage อุ้ยอุ้ย ตายจะตายจริง อุ้ยจะตายนี่นี่ก่อนนี่ก่อน จะตายจะตายเกมอัพเลือดกันเลย เอ่อผมอัพหมัด อัพให้ครบสิบ สิบแล้วก็อัพเลือดหมดเลย รีเลือดนานเนี่ยรีขอเลยเอาอนุญาต reset ตาย นะครับ นะ ถ้าเกิดอยากผมเล่น map อะไรก็บอกเลยครับเดี๋ยวฟังไว้ไปเรื่อยๆ เสียงน่าจะได้แล้ว ลองดู เสียงพอดีเลยเสียงนะครับไอ้น้อง โอ้ย แล้วผมก็ฆ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับโอเค ได้ตังค์มาด้วยเอาตังค์ซื้ออะไรอ่ะ นี่นะอัพ stamina เอ้ยอัพหมัดโทอัพหมัดไม่ได้ ผมสงสัยครับทุกคนผมอยากจะรู้ว่าเรากริมูอะไรไงนะ โอเคงั้นขอลองสุ่มนี้ก่อน ไม่เอา สุ่มหมดไปเลย เฮ้ยสีเหลือง อะไรอ่ะ อะไรอ่ะวิ่ง ต่อย พุ่งไม่ใช่ เนี่ยไม้กวาดไม่ใช่ เฮ้ยเปลี่ยนสี อ๋อนี่สี skin ชาร์จมานะโอเค
Wow.
ทุกคนสังเกตนะว่าทำไมผมผมถึงตัวเล็กกว่าคนอื่น เพราะว่าผมเป็นเพราะเป็นเผ่าแคระ เป็นคนแคระโอ้ ทุกคนบอกว่าจะสำรวจแมปกันก่อนนะ นะ อัพ โอเค โอเค เกิดที่เรามานี่ครั้งแรกก็ตรงหนูสีม่วงใช่ปะ ไม่สีเขียวสิ ที่ตีดาบ โอเคเจ็ด ขี่เรียบร้อยครับ อามัดหรือรัวครับ ผมใส่ damage โอเคนะทุกคนผมหาข้อมูลมาแล้วเหมือนว่าเราจะเอากรีโมได้ตอนที่เลเวลละสามสิบนะ ก็เหมือนในการ์ตูนที่เราต้องอายุตรงประมาณนึงแล้วก็ไปสุ่มกรีโมที่ปราสาท แต่ผมไปดูมาเป็นของ map เก่าอะครับเออผมเลยต้องคิดว่าต้องลองหาปราสาทเอง แต่ผมไม่รู้ว่าจะหาเจอเปล่าแต่เราต้องเลเวลสามสิบก่อนถึงจะไปสุ่มกรีโมได้มันจะพาเราไป งั้น ผมก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดติดตามผมด้วยครับ ไว้ อี พี หน้าผมก็จะมาสุ่มกริมัวนะ